วิดีโอ ไม่ขึ้นนั่นเหรอ เนื้อหา เฮ้ยทำไมยังไม่มาล่ะTo YouTube MKChannel ก็ถูกช่องแล้วนี่ ทำไมยังไม่มาหรือ โอ้มาแล้วมาแล้ว ใช่ปะใช่ปะ ใช่ปะใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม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 ใช่เปล่า อุ้ย ชิมิชิมิใช่ไหมชิมิโอเคใช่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 เปลี่ยนโปรแกรมดู
ดูใช่เปล่า
ลองดูโปรแกรมนี้จะดีหรือเปล่า <laughs> Xsplit อ่ะ น่าจะเห็นอยู่หรอกติดอยู่มุมเลย มาวันนี้มาเริ่มเล่นใหม่ ไม่รู้ทำไม แต่อยากเริ่มเล่นใหม่อ่ะ ปรับภาพที่ดีป่ะเออเนาะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เพราะลืมเมืองเก่า เอาไปว่าเมืองเก่าไม่เคยมีอยู่เนาะ เพราะว่าเมืองเก่าไม่เคยมีอยู่ ใช่ใช่ <laughs> เมืองเก่าไม่เคยมีอยู่อันนี้อาจจะเป็นภาพ HD พอเกมก็ปรับภาพ HD ใช่ นี้ไม่เอาเลยจะเบื่อแล้วอ่ะ อันนี้ก็ได้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นดิ ใครเพิ่งเล่นเกมแนะนำแบบนี้เลย เล่นมัน แล้วได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยไม่ต้องเป็นไรแล้วไม่ต้องคิดอะไรบ้างฝนตก ฝนตก <laughs> โอ้โห ไอ้คำว่า Xsplit เนี่ยชัดกว่า วิดีโอ stream อีก <laughs> อะไรเนี่ย เสียงดีไหมนี่ เสียงดีไหม เสียงมันดีไหม โอ้โห ไอ้คำว่า Xsplit เนี่ยชัดกว่า วิดีโอ stream โอเคเสียงชัดเจนโอ้ย เสียงชัดเจนดี เพราะเรานี้เอาไอ้ตัวกันลมมาด้วยแผ่นกันลมที่มันแถมกับไมโครโฟนมา มันยังไม่ได้ใช้เลย เลยเอามาใช้ซะหน่อย วันนี้เปลี่ยนอารมณ์มา stream ใน YouTube เมื่อวานกับเมื่อลืนก็ stream ใน Facebook วันนี้มาเปลี่ยน stream ใน YouTube บ้างมีว่าดูสิใครจะดูบ้างใน Facebook ก็ไม่มีใครดูเลย ขอ YouTube มีคนดูบ้างเถอะเนาะ ต้องรอไปเรื่อยๆรอต่อไป ให้มันโหลดเสร็จ จะ เปลี่ยนเป็นลงคลิปบ้างดีกว่าลงแต่ไลฟ์สดเขาจะเบื่อเอา เนาะ เนาะ แต่ stream นี้ดูดีนะ Cave Factory อ่ะ น่ามาเล่นใหม่ แต่ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่แล้วแหละเพราะเอาเซิร์ฟที่เล่นใน stream อ่ะ มาเล่นจนมันจะตันแล้วอ่ะ ไม่ยังอยู่ยาวนานกว่าจะตัน เซิร์ฟที่ <laughs> ปัจจุบันมัน ลาวามันหายตัวไม่วางไงอ่ะ อะไรนี่ไง โอเค มา ทำไม stream ใน XSplit เป็นอย่างนี้วะเนี่ยอยากเอาคลิป stream มาใส่อะ มาเริ่มต้นใหม่เลย episode 1 กับ map ใหม่โคย ไม่เล่นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย สัก6 เมตร6 เมตรเท่ากัน อ่าฮะ ได้ไหม ถือว่าได้ไหม ไปถนนนี้แล้วกัน ถนนทางเดียว วงเวียนคือคำตอบของทุกสิ่งทุกอย่าง วงเวียนนี้ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ทำสี่แยกดีกว่า อันนี้มันจะทำอะไรแต่ที่มันยากลำบากเหลือเกิน ต่อมาฮะ นี่ต่อมา10โอ้ ไม่น่าลบเลย เริ่มจากตรงสุดตรงนี้10 เมตรตรงนี้ใช่ไหม ฮะ ตรงนี้คือ10 เมตรแล้ว นี่คือ10 เมตรอีก นี่ก็คือ10 เมตรอีก ฮะ เอาตรงไหนคือ10 เมตรนะนี่10 เมตรเส้น10 เมตร เออ ช่างมันเถอะ นี่คือ10 เมตร โอเค เอียง เอาใหม่เอาใหม่ โอเค นี่คือ10 เมตรแล้ว นี่ก็อีกเป็น20 เมตร ก็ตรงนี้เป็นถนนใหญ่ นี่ปะ ไม่หรอกมั้ง ตรงนี้มาปุ๊บเป็นแยกเลย แยกกันไปใช้ชีวิตเลย สี่แยกเหรอ สี่แยกไม่มีไฟแดง ออกแบบไงดี อันนี้ก็ ไม่เอามันจะเป็น นี่เป็นเผื่อไว้10 เมตรนี้จะไม่สร้างอะไร แต่10 เมตรนี้จะเข้าสู่ถนนใหญ่ นี่คือเขตที่สามารถสร้างได้เลย ไม่มีปัญหาเพราะอนาคตจะต่อทางมาตุ๊บ ก็ตุ๊บ ใช่ในอนาคตอะนะ ตอนนี้ไม่ขยายหรอกไม่มีงบ โอเค ก็ใช้อันนี้อัพได้เงินคืนไหม ไม่คืนก็ช่างมัน เพราะนี้มัน การสร้างมันนอนไอ้ค่าบำรุงรักษามันน้อยกว่าเยอะเลยราคาก็ถูกกว่าเยอะเลย นี่ ก้อนนี้ซะ ว่าเสียงจะดังไปไหมไม่น่าหรอกมั้ง เอ่ะ ผ่ากลาง นี่ก็จัดไปบ้านคน4ช่องเต็มเต็ม เต็มเต็มเลย4ช่อง ปาก ปู ไป3ช่องพอ ร้านค้าเนี่ย คนเขาต้องการที่อยู่ โอเคเริ่มได้เลยโอ้ยยัง เกือบแล้ว นี่ก็สร้างมาเลยโรงงาน ซอยเข้าไปซอยเข้าไป มึง โรงงานคุ้มเน้นคุ้มค่าคุ้มราคา <coughs> ใช่ในคุ้มค่าคุ้มราคา ต่อน้ำก่อน โยงเผื่อ ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ต้องโยงอย่างนี้ตรงนี้ มันจะตรง ฮะ ฮะ รื้อออกรื้อออก อ่าฮะอ่าฮะ โอเคตรงนี้แก้น้ำก็เป็นที่สูบน้ำอ่ะ สุดๆไปเลย นี่ ว่าคนจะไม่ปนกันน้ำเสียกับน้ำดีอ่ะ นี่ก็ไปโรงงานไฟฟ้า สายไฟใต้ดิน นี่ก็โยงมา โยงมา ลด ให้เหลือศูนย์ทุกอย่าง ทำไมไม่เอาอันเดียวกันทำไมไม่เอาเซิร์ฟเดียวกันกับอันนั้นเลยวะ ไม่เอาเซิร์ฟเดียวกันกับเฟซที่ stream เฟซบุ๊กเลยวะ คิดไม่ถึงอะ สวย โอ้ยจะเลย สวย คนติดตามก็เยอะนะ44คนแต่ไม่มีใครมาดูไลฟ์สดเลยล่ะ ไม่ว่างกันหรอ ฮะ เน้นคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่เน้นอะไรเลยเน้นแต่คุ้มค่าคุ้มราคาโซนโรงงานอ่ะ นี่ถึงตรงนี้ย้อนกลับไป ตรงนี้ แล้วก็ต่อตรงมาตรงนี้ นี่ไม่ต่อหรอก ต่อไม่ต่อไม่ต่อ ตรงนี้ใช่ไหมย้อนกลับมา โอเค กำไรแล้วเว้ยกำไรแล้วเว้ย โอเค อ้อมมา ไกลไปโอเค แล้วก็ ร้านค้าตอนนี้เป็นสีช่อง โอเคนี่ก็ด้วยบ้านคนก็ลดลงมาหน่อยนิดนึง ลดลงไปช่องเดียว อาคารประวัติศาสตร์ แล้วโรงเรียนมันก็สร้างเลยสิครับ เพื่อให้เด็กนักเรียนทุกคนของโรงเรียนผมเพื่อให้เด็กทุกคนของโรงเรียน เพื่อคนในโรงเรียนผมนั้นมีความรู้การศึกษา นั้นสร้างไปเลย แล้วก็โรงงานเก็บขยะ ขยะ ขยะ โอ้ ก็เป็น65แล้วกัน แล้วก็ปรับภาษีซะ 12% 12% 12% ดูดี โอเค โอเค ขยะ ไฟแดงไฟแดงคืออะไรเมืองนี้ไม่รู้จักอะ ไปซะไฟแดงเมืองนี้ คนในเมืองนี้ไม่ต้องการคือเมื่อคนในเมืองนี้ไม่ต้อนรับไฟแดงเว้ย มันทำให้รถติด ครับเกมนี้นะ จริงมีไฟแดงเถอะในเกมนี้อย่ามีเลย โอ้ เจอความลำบากในการสร้างถนนแล้วไงในอนาคตเนี่ย อะไรนี่ เขาบอกอะไรดูไม่ทันเลย อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกอ่านทำไม เออ นี่แหละไว้กันเดี๋ยวไว้กัน4x4 สร้างสวนสาธารณะในอนาคต โอเค น้ำทั่วถึงดีไม่มีขาดสาย โอเค จึ๊บ จึ๊บ น้ำทั่วถึงดี ต่อไปเลย หันไปทางนี้ดีกว่า ก็ทำงี้ไม่รู้เพื่ออะไร อ่าฮะ เพื่ออะไร อ๋อเพื่อให้น่าเบื่อนี่จริง เปลือง นี่คำเดียวเลยเปลือง <laughs> โคตรเปลือง เป็นพื้นที่แบบโคตรโคตร เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน เดี๋ยวมันสร้างเลยไม่มีไฟฟ้าน่ะ โคตรเปลืองพื้นที่เลย แต่ทำให้มันดูสวยขึ้นอ่ะ แต่ต้องอัปเกรดนี่สิ อัปเกรดเลยแล้วกัน แล้วทางโค้งมันเสี่ยงมากที่บ้านจะหายไป อัปเกรดก่อน แต่ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะหายไปไหนเมืองอ่ะ บ้านคนจะหายไปไหนไม่ต้องเสี่ยงแล้ว โอเค โอเค สวนสาธารณะยัง ไม่ปลด แต่ดูที่มีอะไรบ้างไม่ดูเลย นโยบาย เชี่ยหาแล้วไง โชคดีไปตรงนี้อัพแล้วไม่หายแต่ตรงนี้ไม่โชคดีสิอัพแล้วหายหนึ่ง อัพแล้วหายถึงสองหลังเลย ไม่น่าเลย เมืองเราก็เริ่มมีตังค์แล้วอัพเกรดเลยกับถนนเนี่ยอัพเกรดไปโซนๆก่อน น้ำไม่พออย่างนั้นเหรอ หรือไฟฟ้าไม่พอน้ำไฟฟ้าไม่พอ โอเค สวยงาม โอเค ฝนตกอากาศเย็นเย็น โอ้ย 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 What ฉันว่าฉันเห็นนกนางนวลเฮ้ย นกนางนวลอ๋อ หรือเป็นนกกระจอกผมไม่เก่งเรื่องนกนะอะไรนี่ bird at bird แอปพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด โว้ย โอเคเมืองเราก็เริ่มรวยแล้วอัพเก็บเป็นโซนๆ โอเควายโอ้ยเสียใจ เสียใจไม่ได้ไปต่อนาย กำลังสร้างกำลังสร้าง ปุ้ม ปุ้ม อัพเก็บไปโซนๆครับ ไปอัปเกรดแล้วรถหายเลยคืออะไรเนี่ย อัปเกรดถนนแล้วรถหายไปไหนอะ จราจรโจรโจร เสียใจหายนายไม่ได้ไปต่อ โรงเรียนเหลือ น้ำแข็งโซหรอกขี้เกียจ นโยบายกับนโยบายร่วมกัน ให้ยา เกษตรกรไม่เป็นไรกินไปนิดเดียว คนละชั้นว่ะ โอ้ย ไม่ง่วงนะแต่ หาวเฉยๆอะ ไม่ง่วงนะผมไม่ได้ง่วงแค่หาวเฉยๆผมไม่ได้ง่วงจริงๆโอเค 1,200ผมได้ปรับแต่งพื้นดินกับถนนใหม่มอดอะถนนมอด แล้วก็นี่ผนังคลองผนังกั้นน้ำคลองใหญ่คลองกลางคลองเล็ก สิ่งในสวนสาธารณะแล้วก็โรงเรียนมัธยม ใช่ปะคำนวณถูกไหม เฮ้ยคำนวณผิดนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกเนาะ เดี๋ยวที่ไม่ว่างแล้ว นี่กว่าบ้านหลังเล็กกว่า ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ดูดี ชาวเมืองยิ้มกันเลย โอเคยังพออยู่ต่อไปก็มัธยมศึกษา สร้างไว้ตรงนี้แล้วกันมัธยมเนี่ย นี่ โรงเรียนมัธยมดูดีมีคุณภาพ ฮะ เขาทำให้เพื่ออะไรทั้งที่มีอิฐก่อไว้อยู่ เอ๊ะ แบบเป็นแค่บ้านเมืองธรรมดานะแต่พอมองเงาสะท้อน หนานี้ เมืองตึกใหญ่มาจากไหน ฉันต้องการคำตอบ ไอ้เนี่ยเร็วเร็วช้า ช้ามาซ่อมด่วน ไอ้เหี้ย โอ้โห มัธยมอะไรเนี่ยเพิ่งสร้างเองพัดลมเสียซะแล้วเหรอ อู้อัปเกรดบ้านเสร็จแล้วโอ้ยัง บ้านไหนอ่ะ อันนี้ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้ใกล้อัปเดตสองหลังเนี้ย บ้าน tier 2ปลูกบ้านไป ตรงเนี้ย ไอ้ห่า ไม่พอเว้ย ก็ทนรอต่อไปรอมันอัพ มันยังสร้างไม่ได้อะ โหคนละชั้นเลยอ๋อสายไฟใต้ดินเลยสร้างไม่ได้ ให้ตาย โอเค นี่แหละ จะสร้างแบบเต็มเต็มเต็มเลย เอาสายไฟใต้ดินออก เรียกเป็นเสาดีกว่า โอเคโดนอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเอาลงแถวแบบชันๆเลย ต้องหินอะไรจะจำง่ายๆหน่อย หินไฮ นี่ โอ้ย การบ้านเมืองเยอะเลย สร้างใกล้ไม่ได้อะดัง โอเคได้อยู่หลบหลีกได้อยู่ ไปบ้านตลอดแนว โอเค มันจบ ตรงนี้ก็สร้างตรงยาวมา โอเค แล้วก็โอเค ถนนใหญ่ ตรงมาหน่อยแล้วกัน ก็เอียงมาหน่อย ก็ตรงยาว ก็ ฉีตรงนี้ ก็ตรงยาว จนเกือบตัน สวยงามอ่ะ ปัญหาน้ำเสียเหรอ น้ำไม่พอ ก็ทางนั้นก็ 100% เหมือนกัน นี่ไม่เห็นยากเลย ลบลบลบ แล้วก็ปรับหนึ่งซะ ให้มัน ราบเรียบเท่ากันเอาตรงนี้เป็นหลักตรงนี้เป็นหลัก ตรงนี้กันตรงนี้เป็นหลัก เอาตรงนี้ตรงนี้ถนนนี้ ถมไปเลยถมไปเลย เชี่ยจะเป็นเนินเขาเลย แพงอ่ะ จะหมดแล้วเงินอ่ะ แพงนะปรับที่ดินเนี่ย งบจะหมดอ่ะ เต็มแล้วอ่ะ ขายไม่ได้ด้วยเหรอ หาที่ปล่อยกัน งบหมดไม่ งบหมดไฟฟ้าไม่พอบรรลัยอ่ะบรรลัย โคตรบรรลัยกุ้ง มันใช้อะไรฟุ่มเฟือยขนาดนั้นเลยจ้า โอ้โหงบประมาณหมด ไม่น่าเลย <sighs> กูเลยซีมกระตุกเกิน โอ้ live stream กระตุกเกินไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวได้ live stream โคตรกระตุกเลย แล้วนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มันแหลกขนาดนี้อธิบายมา เดี๋ยวปิด stream กับแป๊บนึงนะท่านผู้ชม